นะครับตอนนี้ ชาวบ้าน ของแถบนี้สั่นครับเขาเริ่มมีอาการสั่นหลังจากที่ลงน้ำไปประมาณ1 นาที
พี่วีต้องลงไปแล้วขึ้นมาแล้วไม่
ว่าไงนะครับ
เยี่ยว
อุ่น พยายามทำให้ตัวเองอุ่นขึ้นโดยการเยี่ยว
ดู โอ้โห
โอ้โหไซส์ฝรั่งอ่ะเดี๋ยวซูมกันให้ดูครับโอ้จัดก่อน
เหมือนจะไม่ลึกเลยอะทำ
ซิกแพคครับซิกแพคอย่าลืมซิกแพค
เขาแบบเต็มที่
ซิกแพคด้วย รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
หายัด
รอสักครู่หนึ่งตัดภาพมาที่ท่านผู้ชมทั้งหลายเลยนะฮะ โอ้โห นี่มันหอยเม่น
คนเอว
สภาพเลย
เอ้ยเดี๋ยวติดตรงนี้ด้วยติด เออ
มีแต่มึงเท่านั้นครับที่ทำได้ พอ